สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปแชร์ประสบการณ์ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการปลูกฝรั่งส่วนตัวของผม และก็ได้มีผลตอบรับมียอดวิวที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรรวมถึงบางท่านก็มีคำถามต่างๆมามากมาย วันนี้สิ่งที่ผมจะนำมาเสนอเป็นประสบการณ์ของลูกค้าหลังจากที่ผมได้จำหน่ายกิ่งพันธุ์ฝรั่งไป ผมก็ โทรไปสอบถามพูดคุยกันว่าแต่ละท่านพบเจอปัญหาอะไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยรวบรวมปัญหาที่ผมไม่ได้คิดมาก่อนในคลิปแรกนะครับผมเป็นประสบการณ์ของลูกค้าบางท่าน ก็เลยนำปัญหาขออนุญาตนำปัญหาเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อ หลาย ๆ ท่านจะได้ รับรู้รับทราบกันแล้วก็จะได้เตรียมตัว แล้วก็ จะได้หาทางป้องกันหรือจะแก้ไขเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่แชร์ประสบการณ์มาด้วยในครั้งนี้ครับผมเพราะว่าปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาที่ผมประสบพบเจอด้วยตัวเอง แต่ก็ได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับผมได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับหลาย ๆ ท่านได้รับทราบกัน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะขอนำปัญหาเหล่านี้นะครับผมมา เริ่มมาเล่าให้ฟังครับผมเริ่มจากอันดับแรกครับผมคือเรื่องของกระถางซึ่งฝรั่งที่ผมจำหน่ายไปเนี่ย ผมจะจำหน่ายเป็นลักษณะของถุงชำใส่ถุงชำนะครับผมมีรากเดินออกข้างๆถุงรากข้างล่างแล้ว ส่วนใหญ่คืออันนี้นะครับผม รากจะเดิน คือ ส่วนใหญ่ที่ผมจะชำขายเนี่ยจะเห็นรากออกจากข้างถุงแล้ว ผมถึงนำต้นไปจำหน่าย เพราะว่าเรามั่นใจได้ว่าถ้าเขามีรากยอดเขาแตกเนี่ยต้นเขาแข็งแรงเราจึงจะจำหน่ายนะครับผมอันนี้ในส่วนของที่เราทำกิ่ง แต่เมื่อบางท่านเนี่ยได้กิ่งไป สถานที่ยังไม่อำนวยที่ยังไม่พร้อมปลูกก็ ทำการ เขาเรียกขยายกระถาง คือเพื่อเป็นการไม่ให้รากขดอยู่ก้นถุงเขาก็จะขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมบางท่านก็เลือกใช้กระถาง อันนี้ขออนุญาตนำมาแสดงให้เป็นตัวอย่างนะครับผม บางท่านก็ใช้กระถางแบบนี้ บางท่านก็ใช้กระถางแบบนี้ สิ่งที่ท่านที่เจอปัญหาคือกระถางแบบนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่ารูระบายน้ำค่อนข้างดีนะครับผมบางคนก็เอา หินกรวดก็ใหญ่ๆใส่รองก้นหลุมไว้ก่อน แต่บางท่านที่ใช้กระถางแบบนี้ สังเกตได้ว่าเขาทึบหมดนะครับผมกระถางถ้าเป็นกระถางแบบนี้ผมกระถางดินเผาเขาจะทึบหมด มีรูระบายน้ำรูเดียว สิ่งที่นิยมทำกันมาเท่าที่เราทราบเรารู้กันก็คือ เราต้องหาหินกระเบื้องอุดรูไว้เพื่อไม่ให้ดินเวลารดน้ำเพื่อไม่ให้ดินไหลออกมา ทีนี้ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบเจอกับท่านที่เลือกใช้ภาชนะแบบนี้ในการขยายถุงนะครับผม คืออันดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราขยายถุงเพื่อให้รากเขามีพื้นที่กว้างมากขึ้นเพราะต้นเขาใหญ่รอเวลาที่จะไปลงแปลง แต่เมื่อใช้กระถางแบบนี้ มีรูระบายน้ำรูเดียว เมื่อเราใส่ดินเข้าไปเราปลูกไปในกระถางแบบนี้ ปรากฏว่าพอเนิ่นนานไปสักเดือน2เดือน ดินจะไหลไปตามน้ำเวลาเรารดน้ำดินจะไหลไปตามน้ำและไปอัดกันที่ก้นกระถางนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือปัญหาคือ อาการเริ่มแรกคือใบร่วงปลูกไปปลูกมาก็ประมาณสักเดือน2เดือนก็งามดีใบสดชื่นแต่พอสักเดือนที่2เดือนที่2เดือนที่3เนี่ย ต้นเริ่มเหี่ยว คนไม่รู้ว่าคิดว่าน้ำไม่ถึงก็รดน้ำเข้าไปกันรดน้ำให้ท่วมไปกันใหญ่ปรากฏว่า พอต้นบางคนเนี่ยเท่าที่ทราบบางคนเนี่ยต้นตายไปก็มีพอรื้อกระถางออกดูดินแฉะก้นกระถางเลยครับเพราะว่าน้ำไม่ออก บางคนเห็นว่าฝรั่งเหี่ยวยิ่งเหี่ยวยิ่งลดยิ่งเหี่ยวยิ่งลดปรากฏว่า แท้จริงแล้วกว่าจะรู้คือบางคนก็ต้นฝรั่งก็ตายไปเลยซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาเป็นประสบการณ์ที่สำหรับพี่ท่านก็เสียดายเหมือนกันที่ต้นฝรั่งตายแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าแล้วก็เลยขออนุญาตเอามาแชร์เล่าสู่กันฟังกันนะครับผมเรื่องแรกคือเรื่องกระถางนะครับผมขออนุญาตไม่แนะนำให้ใช้กระถางแบบนี้ในการขยายถุง ให้ใช้กระถางที่ใหญ่กว่าอย่างเนี้ยผมอย่างเนี้ย ผมใช้กระถางใหญ่กว่าใช้รูมีรูระบายน้ำดีอันนี้รากเดินออกก้นกระถางดีแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ต้อง ถ้าไม่จำหน่ายก็ต้องรีบเอาไปปลูกเองแล้วเพราะรากเขาเดินได้ดีนะครับผม อย่างที่สอง เมื่อกี้เอ่ยถึงไปแล้วเมื่อมีกระถางปัญหาต่อไปคือเรื่องดิน เอาดินอะไรมาชำฝรั่งดีบางคนก็ดินผสมบางคนก็หมักเองนะครับผมหลักการง่ายๆทำดินผสมฝรั่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเลยว่าเขาเป็นพืชที่ชอบดินโปร่งร่วนซุย ระบายน้ำดี ดังนั้นถ้าใครใช้ดินในพื้นที่ตัวเองเนี่ยควรทดสอบก่อนนะครับผมว่าดินเราโปร่งไหมถ้าดินเหนียวหรือดินแน่นดินเป็นก้อน ควรจะผสม เศษใบไม้ผุๆเปื่อยๆไม่ใช่ว่าเศษใบไม้ที่เพิ่งแห้งไปกวาดกวาดกองกองไว้แล้วมาทำดินหมักอันนี้คือเราถ้าทำดินหมักเราต้องรอให้ใบไม้เปื่อยนิ่มซะก่อนเพราะระหว่างกระบวนการที่ย่อยสลายเนี่ยมันจะเกิดความร้อนจะเกิดแก๊สซึ่งมันถ้าเราเอาใบไม้แห้งๆเพิ่งกวาดมาใหม่ๆจากโคนต้นเลยมาหมักเลยและปลูกเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้รากฝรั่งเสียหายได้เหมือนกันและเพราะว่าในถุงตอนในถุงตุ้มเนี่ย ถึงแม้รากฝรั่งก็ดีก็จริงแต่รากเขายังมีปริมาณน้อยอยู่นะครับผมถ้าเขารากเขาเสียไปสักชุด2ชุดเนี่ยหรือว่าสักเส้น2เส้นเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ต้นเฉาได้เลยนะครับผมควรถ้าจะใช้ดินหมัก ซากพืชซากสัตว์ที่เอามาทำ มาผสมกับดินควรจะเปื่อยนุ่มและก็ไม่มีความร้อนถ้าอย่างบางคนอาจจะนึกภาพออกเวลาใช้แกลบดิบทำดินหมักจะมีความร้อนสูงมากควันจะขึ้นจากกองดินเลยครับผมต้องรอให้แกลบเปื่อยดีซะก่อนถ้าเป็นใบไม้ใบจามจุรีใบ ใบหญ้าต่างๆก็ควรจะให้เขาเปื่อยนิ่มดีซะก่อนครับผมค่อยเอามาใช้วิธีการง่ายว่าฝรั่งของคุณจะปลูกอยู่ในดินนี้ได้ไหมดินหมักที่คุณมาโอเคไหม ดูวิธีการระบายน้ำผมฝรั่งคือชอบดินโป่งร่วนซุยที่ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำท่วมขังไม่ชอบ ที่ดินเหนียวอยู่ได้แต่ว่าถ้าอนุบาลเนี่ยควรจะเป็นที่ที่ ดินควรจะเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีทดสอบเลยนะครับผมโดยการรดน้ำเดี๋ยวกล้องมาเนี้ย ดินเนี่ย เราจะดูว่าดินร่วนดินซุยยังไงนะผมอันนี้ดินรากฝรั่งเนี่ยผมรากฟูมันเนี่ยเห็นอันนี้เห็นรากขาวๆอยู่นะครับผม อันนี้เป็นรากฝรั่ง เป็นเล็กๆขาวๆเนี่ยครับผมเนี่ยตามปลายนิ้วผมนี่เป็นรากฝรั่ง เมื่อเรารดน้ำไปนะครับ น้ำจะต้องซึมลงไปในดินหายลงไปในดินภายใน5นาทีนะครับผมถ้ารดไปแล้วน้ำยังอยู่ข้างหน้านี่แสดงว่าน้ำไหลไปไม่ลงข้างล่างนี่คือเริ่มไม่ดีแล้วนะครับผมรดไปปุ๊บเนี่ย น้ำต้องเห็นเราต้องเห็นอย่างได้ชัดเลยว่าน้ำมันซึมลงไปข้างล่าง ถ้าใครใช้เป็นเข่งน้ำต้องซึมไหลลงข้างล่างนะครับผมไม่ใช่ซึมออกข้างเข่งหมดนะครับต้องระวังสำหรับคนที่ใช้เข่งภาชนะเข่งเพราะว่าเขามีรูระบายน้ำได้ดี อย่าให้น้ำไม่ใช่ว่ารดไปข้างบนหนึ่งขันหนึ่งแก้วเงี้ย น้ำไหลออกหมดจากข้างนี้หมดเลยไม่ส่งลงข้างล่างเลยอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งเหี่ยวเหมือนกันใครใช้เข่งควรเวลาเราน้ำควรจะดูตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องดินเพิ่มเติม ดินหมักมันจะมีความฟูมันจะมีความร่วน เดือนแรกสมมุติว่าเดือนแรกเนี่ย เราใส่ดินไปชนขอบนี่เลยนะครับผมแต่พอเดือนที่2เนี่ย ดินเมื่อเวลาเขาดินด้วยความที่ดินเขาฟูเนี่ยเวลารดน้ำดินจะยุบตัวลงถ้า รดน้ำไปมากๆจนรากลอยให้หาดินมาโปะเสริมข้างหน้าผมอย่าให้รากเนี่ย เห็นแสงอาทิตย์เพราะเดี๋ยวรากเขาจะไหม้เดี๋ยวอันนี้ผมก็ต้องหาดินมาเติมหรือกบหน้าหรือไม่ก็ต้องหาหญ้าอะไรมาปูบังข้างหน้าไว้เหมือนกันหาหญ้าแห้งฟางแห้ง มาเกี่ยบางๆก็เอาดินโรยทับไว้ก็ทำให้ดินเขาข้างหน้าเขาร่วนฟูมากยิ่งขึ้นอันนี้สำหรับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับผม เรื่องดินจบไปแล้วนะครับผมเพราะว่าอันนี้เรื่องดินเนี่ยบางคนก็ใช้ดินหมักเองแล้ว ดินยังไม่เปื่อยยังเปื่อยไม่ดีพอยังมีความร้อนอยู่ก็เกิดปัญหาบางท่านก็คือใช้ดินร่วน ซุยมากเลยแต่พอรดน้ำไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าดินมันยุบตัวลงไปแล้วไม่ได้เติมดินหน้าดินและรากฝรั่งลอยฝรั่งก็เลยโทรมนะครับผม อย่างที่3ที่ผมจะขอกล่าวถึงก็คือเรื่องปุ๋ย ฝรั่งที่ปลูกใหม่ สำหรับมือสมัครเล่นอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับผมยังไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยในการ สำหรับเพิ่งปลูกใหม่เพราะว่าปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยบางปุ๋ยที่ผมเลือกใช้บางท่านจะได้รับปุ๋ยแถมไปเนี่ยครับผม ผมจะแถมปุ๋ยไปให้ซึ่งปุ๋ยตัวนั้นน่ะมันจะมีความการปริมาณที่ใช้แล้วก็ประเภทของปุ๋ยเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อรากแต่บางท่านเนี่ยใช้ปุ๋ยที่ ปริมาณมากเกินไป หรือชนิดของปุ๋ยที่มีความ เป็นพิษต่อรากพืชเช่นมีความเข้มข้นสูงซึ่งมันเหมาะสำหรับฝรั่งต้นใหญ่ๆมากกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งใช้ปุ๋ยกับฝรั่งที่เพิ่งย้ายกล้าปลูกใหม่นะครับผมถ้าอย่างเงี้ยอย่างในเข่งเนี้ยถ้าเขาเริ่มแตกยอดดีแล้วเราเด็ดยอดให้เขาแตกเขาเริ่มไปแล้วเขาพุ่งแล้วอันนี้สามารถใช้ไฟปุ๋ยได้นะครับผมเพราะแสดงว่าเขาแข็งแรงแล้วเขาพร้อมจะโตแล้วนะครับ แต่เพิ่งฝรั่งที่เพิ่งปลูกใหม่ เดือนแรกถ้าท่านยังไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องปุ๋ยอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผม ยกเว้นว่าท่านจะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำหรือผู้ที่มีประสบการณ์แนะนำให้ใช้ปุ๋ยประเภทไหนอันนี้ก็ เริ่มต้นด้วยปุ๋ยที่บำรุงต้นก่อนแล้วก็ใส่ปริมาณน้อยก่อนนะผมไม่ใช่ว่าเราต้นเล็กต้นฝรั่งแค่สูงแค่ศอกเดียวแต่ใส่ปุ๋ยไปประมาณ1กำมือเลยอันนี้ก็มันก็มากเกินไปทำให้รากพืชรับไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะมีปัญหาสำหรับบางท่านที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อย่าเพิ่งแอนตี้ผมนะครับว่าผมไม่แนะนำให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจริงๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดีแต่ที่ผมยังไม่แนะนำให้ใช้กับฝรั่งที่เพิ่งปลูกใหม่ ย้ำนะครับ ผมยังไม่แนะนำให้ใช้กับฝรั่งที่เพิ่งปลูกใหม่เพราะ ไม่ใช่ว่าจุลินทรีย์แสงไม่ดี ขออภัยนะครับไม่ใช่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ดีแต่เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย บางท่าน ทำเองบางท่านได้มาจากท่านอื่นบางท่านก็ซื้อหากันมาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็น จุลินทรีย์พืชที่ผลิตกันตามครัวเรือน วัสดุส่วนผสม สูตรไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้ผงชูรส2ช้อนชาบางคนก็ใช้น้ำปลาบางคนก็ใช้กะปิบางคนก็มีไข่ไก่ แล้วปริมาณที่ใช้เนี่ยควรใช้ปริมาณน้อยก่อนนะครับผม บางคนก็ ใช้ปริมาณถามว่าพี่ใช้ ปริมาณเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาใช้แล้วมีอาการฝรั่งเอาผสมน้ำราดแล้วฝรั่งมีอาการใบไหม้นะครับผมก็ถามว่าใช้เท่าไหร่ พี่เขาบอกอ๋อใช้1ซีซีต่อ1ลิตรแต่ว่ากะกะเอานะซึ่งคำว่ากะกะเองเนี่ยทำให้ผมไม่ทราบเลยว่า กะกะของเขาเนี่ย1ซีซีของเขาปริมาณเท่าไหร่1ซีซีของผมที่ผมเข้าใจคือมันนิดเดียวแต่ของพี่เนี่ยอาจจะใช้1ช้อนทานข้าวหรือปริมาณที่มันไม่สามารถระบุได้ตรงนี้ควรจะระมัดระวังในการใช้งานนะครับผมเพราะว่านอกจากเรื่องปริมาณการใช้ที่เข้มข้นเกินไป การ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในแต่ละบ้านสูตรไม่เหมือนกันรวมถึงการใช้กะปิน้ำปลาเนี่ยซึ่งฝรั่งจะไม่ค่อยชอบของเค็มดังนั้นเนี่ยในระยะเริ่มต้นในระยะ แรกๆอย่าเพิ่งใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนนะครับผมให้เขาฟื้นตัวดีเติบต้นเติบใหญ่ก่อน ระยะต้นไฟเล็กอย่างเงี้ยผมยังไม่อยากแนะนำให้ใช้เพราะอย่างเงี้ยผมหมักเองเนี่ย สีดำปื๊ดเลยเข้มข้นเลย ถ้าเอามาวัดด้วยเครื่องวัดความเค็มในสสารในน้ำ EC เนี่ยมันก็มีค่าแต่ละบ้านค่าก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยยังไม่แนะนำให้ใช้กับฝรั่งที่เพิ่งปลูกใหม่ต้นยังเล็กไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีหรือผมแอนตี้อะไรนะจริงๆผมที่ผมทำเนี่ยผมก็ใช้แหละแต่ว่าผมจะไม่เลือกใช้กับฝรั่งต้นเล็กผมจะเลือกใช้กับฝรั่งต้นใหญ่ขึ้นนะครับผม นะครับ สำหรับ เรื่อง ปัญหาต่างๆที่ ได้พบเจอกับลูกค้าหลายๆท่านรวมถึงพี่ๆหลายท่านที่โทรมาพูดคุยได้พบได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันผมก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ ได้แชร์ความรู้ได้แชร์ประสบการณ์ของท่านและเป็นประโยชน์แก่ พี่ๆเพื่อนๆใน Facebook ใน YouTube ต่างๆนะครับผมก็ขอขอบคุณมากที่อนุเคราะห์ประสบการณ์ต่างๆและนำมาให้ผมถ่ายทอดในวันนี้นะครับสำหรับก่อนจากกันวันนี้ใครที่ สนใจกิ่งพันธุ์ฝรั่งหรือใครที่มีปัญหาอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการปลูกฝรั่งหากคำถามนั้นผมสามารถตอบได้ผมยินดีตอบครับช่องทางการติดต่อก็คือFacebook ในชื่อ AimSuk-AimUnn พันไม้รุ่งเรืองซึ่งผมจะทำชื่อไว้ข้างล่างนะครับผมรวมถึงมีลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับผมหรือในช่องทางติดต่อ Line Official นะครับผมก็ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยใดๆก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมหรืออยากจะมาเยี่ยมชมสวนแต่อันนี้ผมจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดสวนให้เยี่ยมชมกันนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0941645654 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ